ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะคะ FC ตอนนี้ทัวร์มาถึงแล้วนะคะ ทัวร์มาถึงแล้ว นู่นนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั่วโลกเลยนะคะ น่าจะยังไม่ลงเนาะ คนน่าจะยังไม่ลงจากรถเนาะหรือว่าไงหรือคนลงไปยัง คนลงไปยังเนาะนะคะปาท่องโก๋ดื่มได้เลยค่ะ
ให้ทุกท่านได้ชมกัน
นะคะ ดื่มได้เลยค่ะ
นั้น
ตักได้เลยค่ะ
ก็จะเป็น
นะคะ
ปิดท้ายด้วยนะครับอาจารย์แก้วเพทาย
นาโรงทานน้ำร้อนอยู่ในหม้อค่ะ น้ำร้อนอยู่ในหม้อ
อาจารย์แก้วเพทาย
ฝาพิเศษเปิดได้เลยค่ะ เปิดได้เลยหรือไม่เปิดก็ได้นะคะตัก เร่งน้ำเร่งน้ำ
ต้องให้มี
นะคะ
สาวเสิร์ฟ
จวดเลยจวดเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อก่อน
มีขนมนั่นด้วยนะขนมตักบาตรป่ะ
ขนมทานกับกาแฟค่ะ
นะครับเป็นการบวงสรวงโดยอาจารย์แก้วเพทายนะครับจะใช้เวลานะครับพิธีแสดงบวงสรวงนะครับเป็นเวลาประมาณ1 ชั่วโมง นะครับจะเป็น ที่จะได้เชิญนะครับท่านร่วมนะครับสนุกสนานไปด้วยแล้วก็ร่วมพิธีบวงสรวงนะครับเป็นกิจกรรมที่อาจารย์แก้วเพทายนะครับจะนำพาทุกท่านนะครับได้แสดงออกนะครับในวันนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับคาดว่าเวลาประมาณ 23 นาฬิกา นะครับก็จะมีพิธีอำลานะครับลา บายศรีนะครับคือการเสสังนะครับส่ง นะครับ องค์ พญานาคและเทวดานะครับที่อัญเชิญมานะครับทุกพระองค์นะครับกลับสู่สวงสวรรค์
ถุงขยะอยู่ข้างหน้าค่ะอยู่ข้างหน้าเลยค่ะถุงขยะอยู่ข้างหน้าเลยจ้า
หลังนั้นนะครับพวกเราเองนะครับก็จะ
ถุงขยะอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้กาแฟ
กันครับ รับอาหารนะครับที่บวงสรวงไม่ว่าจะเป็น นะครับหรือผลไม้
โอ้ได้ทานกาแฟแล้วดีใจ
นะครับเป็นอาหารทิพย์นะครับให้พวกเรานะครับแจกจ่ายกันนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ต่อตัวพวกเราเองนะครับและต่อผู้ที่มาร่วมงาน นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบคร่าวๆนะครับ ช่วงรอเวลานะครับพระคุณเจ้ามานะครับทุกท่านก็จะได้เตรียมนะครับอุปกรณ์เตรียมข้าวของนะครับที่จะร่วมใส่บาตรนะครับก็เตรียมกันให้พร้อมนะครับ เพราะว่าสักครู่หนึ่งนะครับพระคุณเจ้าเดินทางมาถึงนะครับพวกเราก็จะได้ ใส่บาตรนะครับโดยนิมนต์พระคุณเจ้านะครับขึ้นเดินรับบาตรบนลานองค์ปู่ตรงนี้นะครับตรงที่ผมอยู่ นะครับด้านบน นะครับโดน รอบนะครับเวียนขวา นะครับเพียงหนึ่งรอบนะครับแล้วก็เสร็จตรงนี้นะครับก็นิมนต์ท่านนะครับเข้าสู่นะครับอาสนพิธีนะครับที่เราได้เตรียมไว้แล้ว นะครับพวกเราเองนะครับก็ไป นะครับ รับศีลรับพรนะครับก็จะมีนะครับผู้นำนะครับอาราธนาศีลนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก ผู้ใหญ่วานิชเนตรจันหานะครับที่จะมาเป็น นะครับผู้นำพาอาราธนาศีลนะครับไหว้พระในวันนี้ นะครับผู้ใหญ่วานิชเนตรจันหาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่8นะครับตำบลหนองแก้วอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร นะครับ เขินกล้อง นะครับในตอนเช้าๆนะครับมันยังใหม่ๆอยู่วันนี้นะครับวันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ตื่นตั้งแต่ตี 4กว่าๆแล้วนะครับเพื่อมาเตรียมตัวตรงนี้นะครับกลัวทุกท่านจะมารอนะครับก็อยากจะมารอทุกท่านมากกว่า นะครับเดี๋ยว เตรียมตัวไว้เพราะว่าเราอยากให้พวกเราได้รอพระคุณเจ้านะครับไม่อยากให้พระคุณเจ้ามารอพวกเรา นะครับวันนี้เช้าวันนี้นะครับอากาศก็เป็นใจ นะครับอาจจะอากาศเย็นสักนิดนึงนะครับได้ใส่เสื้อกันหนาว หลายท่านเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับไม่เคยเลยสัมผัสความหนาวแบบนี้ นะครับในรอบหลายๆปีวันปีนี้นะครับมีโอกาส
เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ FC
สัมผัสความหนาวความเย็นนะครับในคืนนี้คาดว่า
เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
ทุกท่านจะได้เจอนะครับอากาศที่หนาวๆเพราะว่าดู
ขอบคุณเสื้อจากคุณแม่อัมพรแซ่ถึงนะคะ
ดินฟ้าอากาศนะครับน่าจะเย็น
ขอบคุณ เสือ
มากพอสมควรในวันนี้
ร้านที่ให้กระโปรงเราชื่อร้านอะไรนะที่มาตั้งผ้า
นะครับ
ปีที่แล้วอ่ะชื่ออะไรนะ
ก็ช่วงนี้นะครับก็ให้ทุกท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
คุณขอบคุณพี่กานิกาตุ้มโฮมนะคะ ตุ้ม
อยากเดินดูตรงไหนก็เดินดูนะครับตรงไหน
โฮมผ้าคามนะคะที่ให้กระโปรง นะคะแต่ว่าหนูไปตัด
ตรงนี้เราเคยร่วมสร้างกันมานะครับองค์ปู่มีอะไรยังไงบ้างนะครับก็เดินกันไปนะครับในสวนหย่อม
ให้มันสั้นลงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ FC บอกว่าทำไมหนูไม่เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเรียบร้อย
ใน ที่ต่างๆนะครับ
นะคะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วค่ะ
กาแฟ
นะคะ
นะครับอยู่ในช่วงไมโลกำลังนะครับชักชวนมา
ขอบคุณพี่หมวยลาสก้านะคะสำหรับกาแฟยามเช้านะคะ
หลายท่านอาจจะดูในคลิปแล้วนะครับ
นะขอบคุณมากๆเลยค่ะปาตังโก
ชวนมาน้อยๆนะครับที่ตะวันออก
นะคะ แม่สนิทนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ ช่วงเช้าจะมีขนมปังมี กาแฟนะครับให้ทุกท่านได้รับประทานกัน
นะคะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับตามอัธยาศัย
ไม่เรามีไมโลให้
นะครับคิดว่า
มา
พวกเรานะครับคือพี่น้องกัน
เรามีไมโลเหลืออยู่
พวกเราคือลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับมาด้วยความรักความศรัทธานะครับหลายๆท่านก็มานะครับด้วยความ
หนูก็กินไม่เป็นค่ะหนูกินไมโล นะคะ
นะครับลุงพลป้าแตน
ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมของใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะนะทุกคนเตรียมของใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ นะครับก็ขอนะ
พี่เสือก็เตรียม
ส
ครับให้ทุก
ของใส่
าวๆ
ท่าน
บาตรแล้วพี่เสือก็เตรียม
ยังไม่ออกมาเหรอ
ได้
แล้ว
อ๋อยังค่ะยังค่ะสาวๆจะออกมาแจกน้ำแข็งใสจ้า
พักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับทีมงานก็เตรียมตัวนะครับรอนะครับพระคุณเจ้าที่นั่งข้างองค์
นะจ้ะตอนนี้ก็เป็นโรงทาน กาแฟของพี่หมวยก่อนนะคะ
แล้วขนมใครเป็นคนไปซื้อมา
นะครับที่
ฮะ
ขนม
อ๋อให้พี่สาวพอดีเราไม่ได้ไปสั่ง
พวกเราเดินมาพักอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีนะครับชาวบ้านนะครับ
<laughs> อุ้ย
หมู่ต่างๆนะครับใน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดื่มกาแฟค่ะดื่มกาแฟค่ะเชิญค่ะ
ละแวกใกล้เคียงที่จะเดินทางมาร่วมบุญกับพวกเรา
เชิญค่ะกาแฟปาท่องโก๋นะคะพี่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ นะกาแฟค่ะกาแฟค่ะกาแฟยินดีต้อนรับทุกท่านเลย
นะครับผมขออนุญาตนะครับ
กินหรือยังตัวเองอ่ะ
ค่ะ โอ้ตัวเองไม่กินกาแฟค่ะ
นะครับให้ทุกท่าน นะครับได้ ทราบกันนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างในวันนี้
<laughs> นี่ค่ะ โรงทานกาแฟจากพี่หมวย阿拉สก้าค่ะพี่สาว
นะครับ ในส่วน ระบบแสงสีเสียงนะครับที่
ค่ะนี่ค่ะนี่แหละพี่หมวย阿拉สก้าพี่หมวย 阿拉สก้า
คืนนี้นะครับที่ท่านจะได้รับชมในการแสดง
โอ้ยสวัสดี
พี่หมวยอลาสก้าเปิดโรงทานแล้วนะฮะ
นะครับก็มีความพร้อม นะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
โรงทานโรงแรกที่เปิดในเช้าวันนี้
ระบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปีนี้จะมีจอ
ไม่ดันรถ
LCD ที่ใหญ่มากนะครับ ธรรมดาก็จะ ไม่ใหญ่เท่านี้นะครับที่จริงเราไม่ได้จ้างเทศบาลเราจ้างจอเล็กเพราะงบประมาณเราไม่ถึง
ค่ะโอ้ นะมาแล้วมาแล้วนะคะ FC นะลงจากรถทัวร์คณะทัวร์มาถึงแล้ว
นะครับแต่ปีนี้เขามาจัดให้พิเศษให้ นะครับ
นะคะ
มาพิเศษ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะขอให้ทุกคนทานให้มีความสุขนะคะ
นี่แหละครับคนเราจะมาด้วยกันได้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับปีหน้าก็ว่า
ค่ะ กาแฟค่ะกาแฟปาท่องโก๋นะคะจ้ะ
แต่เสียดายปีนี้นะครับด้วยสถานการณ์บ้านเมืองนะครับไม่ค่อยปกติ
เนี่ยค่ะโอ้พี่สาวหนูยิ้มแย้มยิ้มใหญ่เลยงานนี้
นะครับเราเลยไม่ได้มีการจุดพลุ
นะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ
นะครับ เราก็บอกท่านเลยว่าเราไม่ได้มีการจุดพลุนะครับ
ดื่มกาแฟค่ะ
ทีมงานนะครับจุดพลุก็มาถึงแล้วเมื่อวานนะครับ แต่ก็ต้องนะครับขอให้เขานะครับกลับไปก่อนนะครับ เพราะว่าปีหน้าว่ากันใหม่
เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อนนะกาแฟค่ะกาแฟค่ะ
เพราะว่าสถานการณ์บ้านเมืองเลยสถานการณ์ต่างๆเลยนะครับ
แม่
เรา เป็นพี่น้องเราคงเข้าใจหมดทุกอย่างนะครับ
มีโต๊ะนั่งด้วยนะมีโต๊ะนั่งกระดาษทิชชู่มีนะคะ
คงเข้าใจหมดทุกอย่างแล้วนะครับพวกเราตั้งแต่แรกนะครับมีที่ทำงานนะครับที่เดินทางมาในวันนี้
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลย ร้านน้องแอนค่ะร้าน
นะครับผมเองนะครับอยากให้องค์ปู่ปาริจิตนาคราชให้กับทุกท่านนะครับ
หมวยเยอะค่ะนี่พี่สาว
ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกคนทุกคน นะครับปีหน้าจะได้มาเยอะๆกว่านี้ เนาะถ้าไม่รางวัลที่หนึ่งก็รางวัลอะไรก็ได้นะครับเนาะรางวัลที่สองก็ได้
โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พระคุณเจ้านะครับขอนิมนต์นะครับ
โอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นเก้าอี้นิมนต์ได้ครับ
เป๊ะเลยรถไป
ศาลาก่อนได้ครับ
ไอขยายไปเท่าไหร่2 เมตร 4
นะครับก็นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็คงหลังจากดื่มกาแฟกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับมาเตรียมนะครับรอนะครับที่จะถวาย นะครับที่ด้านองค์ปู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่า งานคนเราจะวนหลังนะครับ ก็อาจจะต้องจะเตรียมใจ นะครับเพราะ พระคุณเจ้าจะเดินขึ้นนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับตรง ประตูนะครับ หน้าประจำวันเกิดนะครับเป็นวันอาทิตย์ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรานะครับจะมีคนที่นะครับช่วยแนะนำนะครับดื่มกาแฟกันเรียบร้อย นะครับดื่มกาแฟกันเสร็จนะครับมาเตรียมตัวกัน ด้านนะครับองค์ปู่เลยนะครับ YouTube เราคนไหนนะครับที่ ไม่ได้มีงานจำเป็นนะครับเดินมาหาแบ่งสักนิดนึงนะครับสักท่านสองท่านก็ได้นะครับเพื่อเก็บของเก็บรายละเอียดที่ยังไม่ได้เก็บไว้นะครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญนะครับ ที่ ไม่มีหน้าที่ประจำมี
นะ เนี่ยค่ะกาแฟโรงทานนะคะ FC ตอนเช้าเช้าปาท่องโก๋
อย่าง มีโรงทานแอนดูโรงทานแอนก็ต้องมา
ร้อนๆนะคะจ้ะ
นะครับ
นะ เช้านี้ยิ้มให้กันหรือยังคะ
ถ้าใคร ส่วนโรงทานอื่นๆที่ยังไม่
เช้านี้ยิ้มให้กันหรือยัง
นะครับรับประทาน
นะน่ารักมากเลยนะคะนี่ยูทูบเบอร์เราก็เตรียมพร้อมนะคะทุกคน
แม่ดา นะครับผมไม่รู้ว่าแม่ดาว่างไหมนะครับขอเชิญแม่ดาเพราะว่าปกติแม่ดาท่านจะทำตอนสาย
คะ โอวัลตินหนูมีไมโลค่ะแต่ว่ามีไม่เยอะค่ะ โอ้ได้ค่ะแม่
นะครับก็ขอเรียนเชิญก่อนนะครับเดินมาทางนี้นะครับมาเก็บ รายละเอียดตรงนี้สักนิดนึงนะครับ
ไม่งั้นเราต้อง ชงกาแฟสดเพิ่ม เราต้องหาหม้อมา
นะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ด้าน
แม่มาตรงนี้เลยแม่มา
ข้างนะครับองค์ปู่นี้นะครับเพราะว่า เราจะได้เตรียมตัวกันถวายสักครู่พระคุณเจ้านะครับที่ได้เดินทางมาถึง
โอเคโอเค แม่หันมาหน่อย
นะครับเราจะได้
รู้ไหมใครดิ
นะครับร่วมพิธีนะครับ
รู้ไหมใคร แม่สนิทไง
ใส่บาตรนะครับทำบุญกันในช่วงเช้านี้
เอ้ามีอะไรมอบอะไร
นะครับ ก็เป็น
โอ้ขอบคุณค่ะพี่รัก
การประชาสัมพันธ์
พี่รักผ่านป้าไทยบ้านมานะคะให้กินกับกาแฟ
ทราบในเบื้องต้น นะครับ ก็การใส่บาตรนะครับส่วนมากแล้วก็จะเป็นอาหารแห้ง
ให้กินกับกาแฟ โอ้โหขอบคุณพี่รักนะคะพี่รัก
นะครับ อาหารแห้งใส่บาตรนะครับ
โอ้
แล้วก็
ขอบคุณพี่รักมากเลยนะคะ
นะครับหลายท่านก็คือเตรียมปัจจัยไว้นะครับ
ขอให้พี่รักสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จะเก็บนะครับ
ค่ะ
จะไปจุดใส่ในบาตรนะครับ
แม่จะกินอะไรแม่กินอะไร
แล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ติดตาม
ใส่เลยเอาขนมมาตั้งเลยเอาขนมมาตั้งเลยเอาแก้ว
พระคุณเจ้ามานะครับจะดูแลนะครับข้าวของนะครับเพราะว่า
เนี่ยไม่พอเนี่ย แก้วไม่พอ เอาเรียงเลยเรียงเลย
นะครับที่จะใส่ของผมได้เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่รักนะคะจ้ะ
นะครับกลุ่มนี้นะครับจะเตรียมตัวนะครับไว้แล้วก็มาถึงแจกนะครับทุกท่านถ้าไม่พอนะครับเราก็
มีขนมมาให้ด้วยนะคะจ้ะ คณะทัวร์นะคะ
เทออกจากถุง
แม่นั่งที่โต๊ะได้เลยค่ะแม่โต๊ะอยู่ทางนั้นนู้นค่ะกระดาษทิชชู่มีทางนู้นแม่นู่นนู่น
ถุงมา ใหม่
โต๊ะข้างในโต๊ะข้างใน
น่าจะพอนะครับเพราะว่าเตรียมมาหลายสิบใบ
เออนะ แม่ดาแม่สนิทนะ
นะครับทุกท่านนะครับที่รับประทานกาแฟแล้ว
แม่สนิท แม่สนิทดาวไทยสงฆ์น่ะ
นะครับเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับมา
<laughs> เสือแม่สนิท
รอนะครับชมลาที่องค์ปู่
ปุ๊แม่สนิทปุ๊ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดี
นะครับปาริจิตนาคราช นะครับที่องค์ปู่แห่งนี้นะครับ
<laughs> แม่จะไม่ค่อยเปิดเผยตัวเท่าไหร่
หน้าที่นะครับของ พวก ที่อยู่วังปู่ นะครับก็ได้แบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับก็ทุกคนก็
<laughs> พอดีเหมาะเลยนะคะตั้งไว้ให้เพิ่นนั่งเนาะเพราะว่าบางทีเพิ่นก็ไม่อยากไปนั่งทางนู้นนะคะทางนู้นก็จะเป็นจุดโรงทานเหมือนกันนะคะ
นะครับเตรียมการเตรียม ทำหน้าที่นะครับของแต่ละท่านให้พร้อม
FC แต่ว่าก็อยากจะตั้งไว้ตรงนี้แบบใกล้ๆเนาะแบบว่าไม่อยากเดินไปใกล้อะไรเงี้ย ถอยได้นะคะถอยไปข้างหลังได้เด้อถ้ามันแน่น <laughs>
ขออภัยนะครับเสียงอาจจะได้ ในช่วงเช้าๆนะครับตัวผมเองบางที
ทานกาแฟค่ะ
นะครับร่างกายยังไม่พร้อม
ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะครับ
ขนมปี๊บขนมอะไรก็มีนะคะ
มัน ต้องชาร์จแบตนิดนึงนะครับตัวคนยังไม่เช้า
จ้ะ
เป็นอีกแล้วนี่ไลฟ์แรกนะมีเสียงไลฟ์สองมิดจีรีเลย
นะครับก็ขาดหายบ้างนะครับไฟไม่ค่อยดี
เหรอ
ไฟคนนะครับไฟคน
ก็ละหนักอกหนักใจมัน
เอาแล้วโทรศัพท์มีปัญหาอีกแล้ว
ส่วน เครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงชุดนี้นะครับเป็นชุดใหญ่
<chuckles> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
นะครับที่จะ
ตักบาตร7 โมงเช้าค่ะตักบาตร7โมงเช้านะคะตอนนี้ก็กำลัง
ได้ใช้งานนะครับงานหลักเลยใน
พักเบรกในการดื่มกาแฟตอนเช้าๆก่อนเพราะอากาศเย็นนะคะอากาศเย็นช่วงเช้านะคะ FC เนาะนะคะ
599 ลำโดยประมาณนะครับแต่จริงๆแล้วจะมากกว่า
นะเห็นทุกท่านนะคะได้ดื่มกาแฟนะคะ TP นะคะเราก็มีความสุขนะทุกคนนะ
จะลำคน นะครับก็ลำรอบองค์ปู่ทั้งหมดนะครับส่วนด้านหน้านะครับองค์ปู่
ว่าแล้วปองไม่ถนัดตักกรวยแน่นอนต้องใส่แก้ว <laughs>
นะครับจะเป็นบายสีนะครับ ทุกท่านก็ยังไม่เห็นนะครับเขากำลังเดินทางมานะครับตอนนี้
อ่ะนี่นะเดี๋ยวหนูไปปิดไฟก่อน
ของมาลงไว้
นะ
นะครับเพื่อเตรียม
เดี๋ยวไปปิดไฟก่อนเนอะไฟ ยังไม่เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะทุกคนนะตอนนี้คณะทัวร์เดินทางมาถึงแล้วนะคะแล้วก็ ร้านมาติดต่ออีกเพิ่มอีกหนึ่งร้านวันนี้ในการตั้งขายของนะคะก็เป็นคุณพี่มาจากไหนนะ จังหวัด อุดรราชธานีนะคะก็มาตั้ง แผงขายของนะคะแล้วก็จะมีเสื้อนะคะด้านนู้นด้วยนะคะเสื้อเนาะนะคะเมื่อวานก็มาติดต่อป้าแตนไว้นะคะจะก็ได้กางเต็นท์ลงนะแม่มาทุกปีนะคะคุณแม่ท่านนี้มาทุกปีนะคะที่ขายเสื้อนะคะก็เสื้อผ้านี่นะคะ FC นี่ค่ะใครไม่มีเสื้อขาวก็มาอุดหนุนได้เลยค่ะนะ ถ้าเราประชาสัมพันธ์สวัสดีจ้าไปทานกาแฟหน้าร้านพี่ไป ไม่เป็นไรเราโฆษณาให้แม่เดี๋ยวแม่ก็ให้เสื้อเราหนึ่งตัวนะ FC อ้าวไม่ใช่พูดเล่น <laughs> นะคะอ่ะนี่นะคะ
แม่มาทุกปี
ผ้าถุงผ้าอะไรก็สวยมากเลยนะผ้าครามผ้านะคะผ้าชุดสีขาวก็มีกระโปรงสีขาวก็มีนะนี่ค่ะคุณแม่มาทุกปีเนาะนะคะ สวัสดีค่ะแม่อ้วนอุ้ยทำไมแม่หนูสวยจังเลยวันนี้ดูแม่หนูสวยมากเลยแม่หนูจะมาดูเสื้อเหรอเนี่ยจะมาดูเสื้อใช่ไหมว่าอยู่อ่ะมา เอออ่ะนี่นะคะสวยมากเลยนะคะแล้วก็ร้านนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับนะคะเรื่องประดับพวกสร้อยพวกอะไรเงี้ยค่ะนี่นะคะสองร้านนะคะที่มานะที่มาในปีนี้นะคะนี่ค่ะบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะทุกคน อ่ะนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีค่ะ